สวัสดีค่ะ ข้อเสียงฝนตกนะคะ เราจะไม่พูดมากนะคะ วันนี้เป็นวัน อะไรวะ วันอาทิตย์ที่ 27 นะคะ แล้วก็เราเปิดเทอมวันที่ 1 ใครเปิดเทอมวันที่ 28 ก็เปิดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอไม่พูดนะคะ เพราะว่าเสียงฝนตกมันน่ารำคาญนะคะ ดิฉันจะมาเล่าข่าวเมื่อวานให้ฟัง ฉันเล่นอยู่บ้านยาย แล้วฉันขี่รถน้องอ่ะ คันเล็กอ่ะ ฉันขี่รถน้อง แล้วเป็นไงล่ะ ได้แผลมาสองเข่าอีกแล้ว ขูดเอากับฝาผนังบ้านยาย เป็นไงล่ะ สองข้างเลยค่ะ ที่ตรงเนี้ย ที่แขนก็มี ที่ข้อศอก ไหนอะคะ ไม่ต้องรีบไปค่ะ กระโดดเลยค่ะ เปิดเสียงหน่อยสิลูก วันนี้มันดังฉาวไปเลย เออ เสียงซอมบี้เหรอ เดี๋ยว เงาเงาเงา นี่ชื่อเรา ใครจะเอาไปด้วยก็เอาไปเลยนะคะ โจ้ไว้ค่ะ หยิบกระดาษเอามาใส่นะคะ ใครอยากได้กับเราก็แท็กไปได้นะคะ นี่ชื่อเราเองค่ะ ไม่ ฉันนอนอยู่ ห้ามค่ะ อันไหนวะ เอาคริสต์มาสก็ได้ คริสต์มาสมันยากไปเกินไหมอ่ะ คริสต์มาสก็คริสต์มาส เราไม่ได้ยินเลย ฝนตกนะคะ แค่นี้พอ มันอาจจะนานนะคะ เดี๋ยวขอตัดก่อนเด้อ เดี๋ยวตัดไปตอนนู้นเลยเนาะ อาจจะนาน เราก็ตัดมาในอะไรนะ มันคือที่ไหนจำบ่ได้เลย มันคือร้านค้านะคะ ร้านแผนกน้ำมันหรือเปล่าวะ นี่ไง นี่ไง ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน แล้วมันก็ไม่ใช่เซเว่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ ตัดค่ะ ตัดภาพเนาะ ครูใหญ่มาค่ะ เล่นเกม ตัดภาพค่ะ ซอมบี้ เสียว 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 ขอขึ้นดีกว่า โอ้ย ดีไม่โดนแผลฉัน โอ้ คิดว่าอะไรก้อนกัน เดี๋ยว มาแล้วพี่ อะไรมัน คอควายคืออะไรวะ ครูใหญ่เข้ามาแล้ว กินร้อนกว่า นี่นี่นี่ของฉันเอง เฮ้ยเดี๋ยว พี่ครูใหญ่มีเลือดเปื้อนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงครูใหญ่เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวคนนี้ก่อน ไม่ได้ นี่ แอบก่อนนะคะ 4 ชั่วโมงผ่านมา4 ชั่วโมงหรือ4 นาที4 นาทีแล้วมั้ง เสียงพ่ออาบน้ำค่ะ ฉันพร้อมลุยวะพร้อมลุยพร้อมกองไป ไปดีกว่า ตุสไม่อยู่แล้ว เสียวอะ เฮ้เป็นไร <laughs> หนูไม่ได้เล่นแบบนี้มานานไง ปกติเคยเล่น ทำไมฉันเป็นคนไทยแล้วฉันมีภาษาอังกฤษ หนูกลัว เอ้าตกใจหมด เฮ้ย ที่แท้ก็ตำรวจนี่เองโดนัทเดฟ ไปที่ห้องกลางวันเรากำลังอยู่ ภาษาอังกฤษดีที่สุดไปขึ้นข้างบนเลยค่ะ ฉันกลัวมากเลยเกมที่แกเกิด ต้องกลัว ได้เล่นแบบนี้มานาน ไปด้านบนสิรออะไรอ่ะ มันไปหมดแล้ว เลือดไปหมดแล้วค่ะเลือดตอนนี้ เลือดสีเหลืองแล้วค่ะ มาสิครับรออะไรล่ะวิ่งสิวิ่ง โดนัทเดฟก็วิ่งไม่แพ้กัน ออกไปเลย ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอะไรวะนี่ ฮะ อะไรนี่ ฉันกลัว เพราะว่าฉันไม่ได้เล่นแบบนี้มานาน แกดูสิ เอ้ยพอได้พอได้ เกือบแล้วไหมล่ะ โอ้ยเกือบเกือบเกือบไม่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 ชิ่งไม่ชิ่งนะคะ ก็จะต้องรีบหรอ แกดูสิว่าฉันเป็นสีเหลืองแล้วอ่ะตรงนี้ด้วยเป็นสีส้ม แกอย่าคิดจะดิโอ้ คือรถตำรวจกัน teleport ใน3 2 1อะไรวะ เย่ซอมบี้มาแล้วไปตีซอมบี้กัน วะ ไม่น่าเข้าไปเซิร์ฟก่อน เล่นเกมก่อน นั่นมันครูของฉันนี่ เออไปชิวๆเลยไป อยากไปโรงเรียนแล้วดิ นี่เพื่อนของเรากลายเป็นซอมบี้แล้วเหรอ เราต้องสู้ ต้องสู้เว้ยวันนี้ ไม่สู้ไม่ได้ เข้ามาในเมืองแล้ว เอาโดนัทเดฟไปไหนอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะเพราะฉันเคยเล่นมาก่อน ก็คือคนในพลานไม่รู้ใครแหละในพลาน ใช่ เขาใจดี อะไรวะน่ะ อ่านไม่ออก ชึม อุ้ย ไม่ไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแบบ เอออันไหนก็ได้ ฉันไม่อยากเล่นแล้วฉันกลัวแล้วไปกันต่อ อะไรคุณจะปล่อยฉันไว้ที่นี่ทำไม ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นะ ฉันก็ไม่อยากสู้อีกด้วย ไม่จริง ไม่จริงเลย แก ฉันไม่เอานะถ้าอย่างนี้ มันต้องแอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยตายพอดี ฉันไม่กล้าหรอกทำอย่างนั้นอะ แถมมันก็ค้างด้วยไม่รู้เป็นยังไง มาให้ดูว่ามันค้างจริงไหมถ้ามันไม่ค้างก็ขออนุญาตด้วยขออภัย ฉันกลัว อีควาย ฉันไม่ชอบเลยอะอย่างไรอย่างเงี้ย แกจะบ้าเหรอให้ฉันทำอย่างเงี้ย เสียวเสียวเสียว เข้ามาก่อนนะ ฉันไม่ชอบนะอย่างเงี้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอ้ย หัวโกรธมากนะ กลับมาเป็นซอมบี้เอา ตายพอดีมั้ง โอเค ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ